สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวปทุมดวงเฮงพาครอบครัวแก้บนไอ้ไข่วัดนิเทศหลังเกือบคว้ารางวัลที่หนึ่งรวมสี่ใบผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาบรรดานักเสี่ยงโชคแห่กันมากราบไหว้นมัสการพระอธิการทวีทรัพย์เจ้าอาวาสพร้อมกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดโดยเฉพาะไอ้ไข่วัดนิเทศที่มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศพากันมาแก้บนไอ้ไข่อย่างต่อเนื่องรวมถึงองค์พญานาคอนันตนาคราชเก้าเศียรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาในขณะที่ครอบครัวดวงเฮงที่เกือบจะได้รับโชคลาภรางวัลที่หนึ่งหลังมาขอโชคจากไอ้ไข่โดยนางสาวพันชิตานิวรรามอายุสามสิบแปดปีชาวลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีได้พาครอบครัวเดินทางแก้บนไอ้ไข่หลังโชคดีรับโชครางวัลเลขท้ายสองตัวยกครอบครัววิดรางวัลที่หนึ่งเพียงแต้มเดียวส่วนเพื่อนคว้ารางวัลข้างเคียงอีกหนึ่งใบนางสาวพันชิตานิวรรามเล่าถึงความตื่นเต้นในความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่ว่าตนและสามีเคยเข้ามากราบไหว้ไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้หลายครั้งแล้วก็ได้โชคกลับไปทุกครั้งและก่อนหน้านี้ก็เพิ่งถวายเงินพระป่าสามัคคีจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาทและล่าสุดได้พาครอบครัวมาไหว้ไอ้ไข่เพื่อนำและล่าสุดได้พาครอบครัวมาไหว้ไอ้ไข่นำประทัดมาแก้บนอีกเช่นเดิมก่อนวันหวยออกแล้วได้ตัวเลขสามเจ็ดแปดสี่หกจึงได้นำเลขดังกล่าวกลับไปเสี่ยงโชคโดยหาซื้อลอตเตอรี่ที่ลงเลขท้ายด้วยสามเจ็ดปรากฏว่าถูกกันทั้งครอบครัวโดยเฉพาะของตัวเองวิดถูกรางวัลที่หนึ่งผิดไปแต้มเดียวซึ่งรางวัลที่หนึ่งเป็นเลขศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดแต่ของตัวเองเป็นเลขศูนย์สี่หกศูนย์สามเจ็ดรวมสี่ใบเกือบได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ส่วนเพื่อนของตนก็ได้รางวัลข้างเคียงไปหนึ่งใบคือศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปดรับไป หนึ่งแสน บาทเชื่อว่าที่นี่ความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่นั้นมีอยู่จริงซึ่งวันนี้ก็ได้เลขสองเก้าและหกหกเจ็ดกลับไปเสี่ยงโชคถ้าได้โชคอีกก็จะกลับมาแก้บนไอ้ไข่พร้อมช่วยบูรณะวัดต่อไปด้านนางไมดอนไทยอายุหกสิบห้าปีชาวบ้านคลองสิบปทุมธานีกล่าวว่ามาขอโชคลาภกับไอ้ไข่ก่อนหวยออกเมื่องวดที่ผ่านมาซึ่งได้เสี่ยงจับลูกปิงปองไหทองคำไอ้ไข่ได้เลขเก้าห้านำไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่สองใบวันนี้จึงได้นำเครื่องเซ่นไหว้พร้อมน้ำแดงจำนวนหนึ่งแพ็คนำมาแก้บนตามที่ได้บนบานศาลกล่าวกับไอ้ไข่ไว้อีกทั้งครั้งนี้ตนเองยังได้เสี่ยงจับลูกปิงปองอีกครั้งได้เลขสามสองซึ่งจะนำกลับไปเสี่ยงโชคอีกครั้งต่อไปท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ